สบายดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ มีความสุขกายสุขใจมีความเจริญ นะครับ ในหน้าที่การงานโดยตลอดมาครับดูความคิดฮอดคิดถึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับมาแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์มนมโฮมซับครับที่มันมีชุดโปรใหม่นะครับพี่น้องเป็นโปรหม้อแปลงครับพี่น้องเป็นหม้อแปลงไฟนะนะครับเป็นโปรหม้อแปลงครับพี่น้องนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้าชุดโปรเนาะนะครับ ก็โปรที่หนึ่งนะครับมีครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่ง มีกันแดดหนึ่งครับปกตินะครับสามศูนย์เจ็ดศูนย์พิเศษนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับอันนี้คือโปรที่หนึ่งนะครับส่วนโปรที่สองมีครีมนะครับสองกระปุกครับพี่น้อง ปกติหนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับพิเศษครับหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ โปรที่สามมีเซรั่มสองครับพิเศษแล้วนะครับหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับ โปรที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ โกโก้สามนะครับ พิเศษนะครับเก้าศูนย์ศูนย์นะครับเก้าร้อยครับพี่น้อง แล้วก็ โปรที่ห้า มีกาแฟอยู่สามกล่องครับ พิเศษแล้วนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบครับพี่น้องนะครับทั้งหมดรวมมีอยู่ห้าโปรเด้อพี่น้องเด้อ เป็นโปรหม้อแปลงไฟนะครับเป็นโปรหม้อแปลงครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับก็สรุปชุดโปรที่หนึ่งเนาะ นะครับมีครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งกันแดดหนึ่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยถ้วนครับแล้วก็ชุดโปรที่สองมีครีมสองกระปุกครับพี่น้องหนึ่งพันสี่ร้อยถ้วน ชุดโปรที่สามมีเซรั่ม พิเศษหนึ่งพันห้าร้อยถ้วนครับชุดโปรที่สี่โกโก้สามพิเศษแล้วเก้าร้อยถ้วนนะครับชุดโปรที่ห้าครับพี่น้องมีกาแฟอยู่ สามกล่องครับ แปดร้อยเจ็ดสิบครับ เราสามารถติดต่อได้ครับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง โทรหาทางทีมแอดมินได้เลยนะพี่น้องเด้อหรือว่าแอดไลน์ ที พี Skin Official นะครับพี่น้องนะ บรรยากาศยามสายๆมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ท้องฟ้านะครับพี่น้องหลังจากที่ฝนตกผ่านไปหลายมื้อเนี่ยจะหน่อยเนาะ ก็ฟ้าแจ่มใสเลยครับพี่น้องแสงแดดโอ้เหมือนเก่าเหมือนเดิม บางคนบางท่านทางอีสานบ้านเฮานะครับก็หว่านเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางหม่องก็กำลังไถกำลังหว่านครับ ฝนตกมานะครับ ข้าวได้รับการแช่น้ำแล้วก็พอดีตากแดดในจังหน่อยมันก็อบอ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวมันก็งอกครับคือกันครับช่วงนี้เห็ดเพาะครับพี่น้องจักจั่นดอกกระเจียวไข่มดแดงแมงแคงแซ่บนะครับอืมก็เริ่มเข้ามาในช่วงตอนนี้ละนะครับขณะเดียวกันครับเห็ดเพาะกำลังออกครับตอน เอาอีกจังหน่อยนี่เห็ดเพาะแล้วนะครับ คอยอีกสักพักครับพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับทุกโตนะครับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะชุดโปรหม้อแปลงครับพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องชุดโปรหม้อแปลงนี้โอ้นอกจากนะครับเราได้ผลิตภัณฑ์นะครับที่ถูกอกถูกใจตามชุดโปรต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาก็ยังได้นะครับพี่น้องให้แสงสว่าง กับตรงบริเวณ วังปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับพี่น้อง เป็นการให้แสงสว่างนะพี่น้อง อ่านะครับเป็นการ เอ่อเพิ่มแสงสว่างเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะมี ความไม่พร้อมในส่วนของระบบไฟเนาะ ซึ่งชุดโปรชุดนี้เป็นชุดโปรหม้อแปลงครับพี่น้องหม้อแปลงไฟครับพี่น้องนะครับก็ต้องใช้ทุนปัจจัยทุนทรัพย์มากพอสมควรเป็นไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรนะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งแสงสว่างแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับต้องขอกราบขอบคุณ น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมทรัพย์มาโดยตลอดครับ ทั้งที่คอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์ทั้งที่แจ้งไม่ได้แจ้งนะครับพี่น้องนะครับหลายคนหลายท่านนะครับก็ถือว่าเป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้มีพระคุณนะครับให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมทรัพย์ทุกตัวครับพี่น้อง ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้นะโอกาสนี้แล้วก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญมีความรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมาปัญหาในนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลอตโต้แจ็คพอตนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทุกท่านด้วยเถิดนะครับสาธุสาธุนะครับผมสบายดีครับ จวด